ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาบอกพี่น้องเด้อครับเด้อครับ ว่าผู้ใดทาปีกค้างคาวสำหรับใส่ ผายิงหนูเนาะพี่น้องเนาะครับผม ผายิงหนูยิงปลาก็ได้ครับผมพี่น้องสำหรับผู้ มักขึ้นพุ่มเนาะ มัก ขึ้นพุ่มมักซุ่มในพุ่มจังซี่ครับผมพี่น้องปีกสั้นๆสำหรับใส่ เหมาะกับ ใส่ผายิงหนูยิงปลาครับผมแบบสั้นนะครับพี่น้องครับ ปีกค้างคาว20เซนนะพี่น้องเด้อครับผม ครับใส่ยางได้ข้างละ ใส่ยางได้2คู่ครับผมครับผมมีหูใส่ยาง ห้อยเชือกครับผมครับปีก20เซนครับผมหนา3มิลครับผมพี่น้องครับ ปีกเล็กครับผมสีเขียวขี่ม้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมผู้ใดสนใจ ปีกตัวนี้ก็สั่งเข้ามาครับผม ครับ ไม่ใช่หน่อยสั่งมาให้พี่น้องนะครับเพราะว่าพี่น้องถามกันหลายครับผมมีปีก20เซนบ่พอยังใช่หน่อย ก็เลยจัดมาให้ครับผมพี่น้องครับสนใจก็ทักเข้ามาเด้อครับเด้อแจ้งเข้ามาโทรเข้ามาครับผมพี่น้องครับ ก็นำมาฝากพี่ตอนน้องครับผมครับสำหรับผู้ มักยิง หนูเอาไปใส่ปีกยิงหนูนะครับผม น้ำหนักเบาดีครับผมพี่น้องบ่หนักหนาครับผมพี่น้องครับน้ำหนักเบาดีเป็นปีกเหล็กนะครับพี่น้องเด้อ ครับ ปีกเหล็กปีกค้างคาวปีกเหล็กครับผมสำหรับใส่ ผายิงหนูครับผมเพราะว่าจะเป็น ผาสันตอกผา ยิงกองเขาก็ใส่ได้ครับผมพี่น้องครับ เพิ่มความแห้งความ <coughs> แม่นยำครับผมพี่น้อง ดึงลงไปครับผมพี่น้องครับ ครับ ปีกสั้น20เซนครับผม พี่น้องทาโดนจักหน่อยที่จริงพญาชน้อยสั่งไว้จะโดนนั่นแหละครับผมรอคิวตัดอยู่ครับผมพี่น้องครับ ครับพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาเด้อครับเด้อครับผมของมีพร้อมส่งให้พี่น้องครับผม ถ้าเบิดพญาชน้อยก็สิบอกว่าเบิดครับผมพี่น้องครับขอโทรเข้ามาครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามชมติดตามสินค้าพญาชน้อยอุดหนุน ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าครับผมครับ FC ใหม่ FC เก่าทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปพญาชน้อยครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ